สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Saowanee's Fashion คลิปนี้มาทำกางเกงขาม้ากันนะคะ ซึ่งจะทำไซส์ L คำนวณมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ต้องบอกว่าสะโพกบวกเท่าไหร่ลบเท่าไหร่นะคะ จะได้ทำกันง่ายๆ สามารถดัดแปลง ในส่วนของเอวได้นะคะ ขยายเข้าขยายออก แต่รอบสะโพก ไซส์ L ก็ 40 นิ้วนะคะ บวกลบคูณหารเรียบร้อยแล้วก็จะได้ประมาณ 43 วิธีการทำกันเลยค่ะ สมมติว่าเป็นกระดาษนะคะ ด้านฝามือวัดเข้ามา 5 เซนติเมตร ตีเส้นยาวไปเลยค่ะ จะทำเป้ายื่น 4.5 เซนติเมตรนะคะ จากฝั่งเข้าหาตัววัดออกไป 4.5 เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นผ่านจุดนี้นะคะ เป็นความยาวของกางเกง จะกำหนดที่ 95 เซนติเมตรค่ะ ตีเส้นยาวไปเลยค่ะ ปลายขาก็ตีเส้นยาวออกไปเลยค่ะ ด้านบนจะเป็นเอวนะคะ ให้วัดลงมาเป็นเป้าลึก 27 เซนติเมตร ตีเส้นเป้าลึก แล้วก็ผ่านเส้นเป้ายื่นด้านหน้ามาออกมาด้วยนะคะ ตีเส้นยาวไปเลยค่ะ จากจุดเป้าลึกวัดขึ้นมา 7 เซนติเมตร เป็นเส้น สะโพกล่างค่ะ แล้วก็ตีเส้นออกไปค่ะ เส้นกึ่งกลางหน้า วัดเข้า 1 เซนติเมตร แล้วก็วัดลง 1 เซนติเมตร กำหนดจุดไว้นะคะ จากเส้นที่วัดขึ้น ให้ตีเส้นมาที่เส้นสะโพกล่างค่ะ จุดโค้งของเส้นเป้ายื่นด้านหน้า วางไม้บรรทัดเป็น 45 องศานะคะ จัดโค้งได้สวย วัดออกมา 2.5 เซนติเมตร แล้วก็ให้โค้งเส้นค่ะ ใครมีปากนกแก้วก็โค้งด้วยปากนกแก้วเลยค่ะ จากจุดกึ่งกลางหน้า ให้วัดออกไป 26 เซนติเมตรค่ะ กำหนดจุดไว้ค่ะ ปลายขากางเกง 26 เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นจากเส้นเอวไปที่ปลายกางเกงนะคะ เส้นข้างตัวนะคะ ให้วัดมาที่เส้นเป้ายื่น แล้วก็แบ่งครึ่งค่ะ ปลายขาก็แบ่งครึ่งค่ะ วางไม้บรรทัดจากเส้นเอวนะคะ ผ่านจุดแบ่งครึ่งไปที่ปลายขาเลยค่ะ จากเส้นเอวนะคะ ให้วัดลงมา 52 เซนติเมตร จุดนี้จะเป็นจุดที่มาทำขาม้ากันนะคะ ขีดเส้นไว้ค่ะ เกล็ดกว้าง 3 เซนติเมตร วัดออกไปข้างละ 1.5 เซนติเมตร เกล็ดลึก 8 เซนติเมตร ตีเส้นเกล็ดค่ะ เส้นข้างตัววัดเข้ามา 1 เซนติเมตรค่ะ และให้โค้งเส้นสะโพกค่ะ จากเส้นที่กำหนดไว้นะคะ ให้วัดเข้าไป 1 เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นมาที่ยื่นเป้าหน้า เส้นข้างตัววัดเข้ามา 2 เซนติเมตร ตีเส้นไปที่เป้าลึกนะคะ หมุนหน่อยนะคะ ปลายขาให้วัดออกมานะคะ 2 เซนติเมตร ด้านนี้ก็วัดออก 2 เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ ด้านนี้ก็ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ ฝั่งเป้ายื่นให้โค้งนิดหน่อยนะคะ เพื่อที่เก็บข้างขาค่ะ เกือบ1 เซนติเมตรนะคะ โค้งมาหาจุดที่กำหนดไว้ ที่หัวเข่านะคะ โค้งแบบนี้นะคะ ส่วนเส้นข้างตัว ก็โค้งให้เส้นกลืนกันให้สวยงามนะคะ ให้สอดรับกับสะโพก แล้วก็เก็บเกล็ดนะคะ เพื่อที่จะโค้งเส้นเอวใหม่ เส้นที่กำหนดไว้1 เซนติเมตรนะคะ ให้วางไม้บรรทัดนะคะ แล้วก็โค้ง จากจุดด้านนี้ก็วัดลงสักครึ่งเซนติเมตรนะคะ เพื่อที่จะโค้งเส้นได้สวยงาม แล้วก็โค้งเส้นมาเรื่อยๆค่ะ จะวัดได้8 นิ้วนะคะ สามารถขยับขยายได้นะคะ ช่วงเอวอาจจะให้เอวเล็ก หรือว่าเอวใหญ่กว่าเดิมนะคะ ในส่วนของ ซิปนะคะ จากเส้นสะโพกล่าง ก็วัดออกมา3 เซนติเมตร จากจุดนี้ก็วัดออกมา3 เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ ปลายซิปก็จะโค้งนิดๆค่ะ ก็จะได้เป็นขาม้าสวยๆ เป็นชิ้นหน้านะคะ ต่อไปก็มาทำชิ้นหลังกันนะคะ จากด้านบนก็ให้วัดลงมา5 เซนติเมตร ชิ้นหลังจะใช้เป้ายื่นอีก1 เท่าของชิ้นหน้านะคะ ก็วัดออกมา9 เซนติเมตร ตีความยาวเท่ากับชิ้นหน้าค่ะ 95 เซนติเมตร ตีเส้นปลายขาไปเลยค่ะ เป้าลึกก็เท่ากับชิ้นหน้านะคะ 27 เซนติเมตร ตีเส้นจากเป้ายื่นออกไปเลยค่ะ จากเส้นเป้าลึกวัดขึ้นมา 7 เซนติเมตร เป็นเส้นสะโพกล่าง ตีเส้นออกไปเลยค่ะ จากจุดกึ่งกลางหลังนะคะ วัดเข้าไป 2.5 เซนติเมตร แล้วก็วัดขึ้น 2 เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกับเส้นสะโพกล่าง จากจุดกึ่งกลางหลัง วัดออกไป 28 เซนติเมตร กำหนดจุดไว้นะคะ ปลายขากางเกง 28 เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ เส้นทับกันไปหน่อยก็ไม่เป็นไรนะคะ เส้นเป้ายื่นด้านหลัง วางไม้บรรทัดเป็น 45 องศานะคะ ให้เข้ากึ่งกลาง แล้วก็วัดออกมา 3 เซนติเมตร แล้วก็โค้งเป้าสวยๆนะคะ ถ้ามีปากนกแก้วก็โค้งด้วยปากนกแก้วเลยค่ะ จากจุดที่ตีขึ้นมา 2 เซนติเมตร หรือว่าใครจะตี 2.5 ก็ได้นะคะ ไม่แปลกค่ะ วัดออกไป 24 ครึ่งค่ะ ที่เหลือนิดหนึ่งก็โค้งเป็นเส้นสะโพกนะคะ แล้วก็แบ่งครึ่งนะคะ เกล็ดด้านละ 1.5 ความยาวเกล็ด 10 เซนติเมตร จากเส้นเอวด้านล่างนะคะ ให้วัดลงมาเท่ากับชิ้นหน้าค่ะ เพื่อที่จะทำเป็นขาม้านะคะ เป็นช่วงเข่าค่ะ ซึ่งโดยปกติทั่วไป เอวเข่าจะอยู่ที่ 56 57 แต่ในเมื่อมาทำเป็นขาม้าต้องวัดขึ้นนะคะ 6-7 เซนติเมตรถึงจะได้เป็นรูปขาม้าที่สวยนะคะ แล้วก็ตีเส้นยาวออกมาเลยค่ะ เส้นเป้าลึกให้แบ่งครึ่งค่ะ ปลายขาก็แบ่งครึ่งค่ะ แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ ต่อไปก็มาทำขาม้ากันนะคะ หมุนหน่อยค่ะ จากเส้นข้างตัวนะคะ ให้วัดเข้า 2 เซนติเมตร ฝั่งเป้ายื่นด้านหลัง เส้นนี้ให้วัดออกนะคะ 2 เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ เส้นนี้ก็ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ ปลายขา ให้วัดออก 4 เซนติเมตรนะคะ ด้านนี้ 2 เซนติเมตร ตัดทับกันหน่อยไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ ด้านนี้ก็ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ ฝั่งเป้ายื่นด้านหลัง ก็เก็บข้างขาเหมือนชิ้นหน้าค่ะ ก็โค้งมาเกือบๆ 1 เซนติเมตรนะคะ มาที่ เส้นเข่าค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เส้นข้างตัว ก็โค้งเส้นให้กลืนกันนะคะ ต่อไปก็มาวัดดูนะคะ จะได้รอบเอวกี่นิ้ว ในการทำแพทเทิร์นกางเกงตัวนี้นะคะ ดิฉันจะใช้ สะโพกเป็นเกณฑ์นะคะ เพราะว่าในส่วนของเอวสามารถ ขยายเข้าขยายออกได้ แล้วก็ตีเส้นใหม่นะคะ ข้างตัวให้วัดลงเหมือนชิ้นหน้านะคะ แล้วก็ตีเส้นใหม่ จะได้รอบเอวที่ 32 นิ้วนะคะ ใครที่เอวเล็กกว่านี้นะคะ ให้เก็บข้างนะคะ ข้างละ 1 เซนติเมตร แล้วก็ ชิ้นหน้าก็เก็บเข้า ขยายเข้าขยายออกได้นะคะ เพราะว่าทำเผื่อไว้อะค่ะ ใช้สะโพกเป็นเกณฑ์ค่ะ มาดูช่วงเป้าลึกนะคะ ก็จะได้ เป้าลึก 24 ครึ่ง ซึ่งเวลาใส่ขอบแล้วก็จะพอดีเลยค่ะ ถ้าใครจะใส่กระเป๋า มาทำกระเป๋ากันนะคะ จากเส้นข้างตัว ให้วัดเข้ามา 2 เซนติเมตร ปากกระเป๋า 13 เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ วัดลงมาอีก 2 เซนติเมตรกำหนดจุดไว้นะคะ แล้วก็จากจุดนี้วัดออกมา 11 เซนติเมตร ก็ตีเส้นลงมา 20 เซนติเมตร หรือว่า 21 เซนติเมตรก็ได้ค่ะ แล้วก็โค้งจากจุด 2 เซนติเมตรนะคะ เป็นกระเป๋า ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ รายละเอียดดิฉันจะเขียนไว้ใต้คลิปอีกครั้ง ขอบคุณที่ติดตามชอบใจกดไลค์กดแชร์ สวัสดีค่ะ